ผมสวัสดีครับ Keepercat ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้เรามาอยู่ในบรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับ นี่เป็นการอัดเป็นรอบที่ 2 แล้วเนื่องจากว่ามีโทรศัพท์ดังนะครับเมื่อกี้นะก็พี่นาให้เกียรติถ่ายวิดีโอให้นะเราจะเคยเจอพี่นา ในวิดีโอของเรานะครับเมื่อนาน 2 ปีมาแล้วนะครับ หลังจากที่มีการ feedback ว่าถุงมือเบอร์ 10นี่ไม่มีเลยนะครับ เราก็ได้นำถุงมือเบอร์ 10ให้ท่านมาเลือกมากขึ้นก็หลากหลายนะครับลองมาดูกันนะตัวแรกเป็นพูม่านะครับ V 1.12 นะสาย speed แท้มี finger safe นะครับ ระบบระบายอากาศนะครับอย่างดีเปิดเผยนะครับช่วงสันหมัดนะครับ เป็น roll นะครับ นิ้วชี้และนิ้วก้อยนะครับโอ้ยาวมาถึงสันมือนะเพิ่มความกระชับนะครับ โฟมเป็น Elite Grip ก็ค่อนข้างนุ่มดีพอสมควรนะครับยืดหยุ่นได้ดีนะครับพวกกลุ่มพวก ของพูม่านะฮะวัสดุเป็นโพลีเอสเตอร์นะ ก็มีฟีเจอร์ที่เรียกว่า cross fit นะฮะก็คือช่วย ดึงถุงมือนะครับ ให้กระชับเข้ามาได้นะครับ มากขึ้นนะครับ ตัวนี้ 2,200ครับลดมาจาก 3,000 3,200มานะครับ อาจจะลดลงอีกนะเนื่องจากว่า สายรัดข้อมือเนี่ยมันมียืด มีหดผิดปกติเล็กน้อยนะเป็นตำหนินะราคาน่าจะถูกลงกว่านี้นะเบอร์ 10 ก็ลองโทรมาดูว่าได้ถูกลงประมาณเท่าไหร่นะครับ ตัวแรกผ่านไปนะครับ ตัวที่ 2 เป็น ตัวนี้เป็นราชาของสนามหญ้าเทียมแล้วก็ hard ground นะร้อย Kion R1 นะครับ Pro R1 นะครับ ก็มี finger safe 5 นิ้วนะครับ สามารถถอดออกได้อย่างง่ายดายด้วย tool kit นะครับ ก็สังเกตนี้จะมี finger safe ครบ 5 นิ้วเลยนะฮะ โฟมก็ 4 มิลนะครับ เป็น R1 เหนียวนุ่มก็ไม่เท่าไหร่นะ 5 เต็ม 10 แต่ว่าความทนอีก 10 เต็ม 10 ซึ่ง 10 จริงๆนะทนมากนะครับ แต่ข้อเสียมันคือจะโดนน้ำไม่ได้เลยมันจะลื่นหัวแตกนะครับ body เนี่ยเหมือนกับตัวท็อปเป๊ะๆนะฮะ แล้วก็มีระบายอากาศ air vent อย่างดีนะครับหุ้มนิ้วโป้งนี่คือเหมือนตัวท็อปทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าวัสดุเนี่ย สำหรับออกแบบมาสำหรับความทนทานนะครับ มี pull loop นะครับ ช่วยดึงใส่ถุงมือนะฮะ หุ้มนิ้วโป้ง หลังมือเนี่ยเป็น PVC นะครับ วัสดุต้องสาปนะครับ PVC เนี่ยมันจะมีความทนทาน แล้วก็มีการสีสันจะสดใสนะครับ เป็นความด้านเป็นพลาสติก แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยประมาณ 2-3 ปีหลังเขามีการแบน PVC เนื่องจากว่าทำให้โลกร้อนนะเป็นวัสดุที่ต้องสาปนะเขาก็ไม่มีใครทำแต่ว่ารุ่นนี้นะ เป็นถุงมือที่ใช้ PVC ทำหลังมือ ซึ่งหาได้ยากในปัจจุบันอาจจะเป็นหนึ่งเดียวก็ได้นะครับ ก็ เป็นราชาของหญ้าเทียมนะครับเป็นราชาทน แต่ว่าอย่าโดนน้ำแล้วกันนะครับ อ่ะถ้าใครยังชอบร้อยอยู่ครับเบอร์ 10 มาที่รุ่น Kion Soft Grip นะครับ Special Limited Edition ชื่อยาวมากนะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชันพิเศษสีดำขาวนะครับ หน้ามือนี่เป็น Soft Grip ก็นุ่มระดับหนึ่งเหนียว นุ่มพอสมควรแต่ว่าความทนทานก็ผมเคยเห็นคนใช้หญ้าเทียมได้ประมาณเกือบปีนะก็ได้อยู่แต่ว่า มันจะลื่นเมื่อโดนน้ำนะครับ ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ถ้าวันไหนฝนตกใส่ซ้อมก็โอเคเยี่ยมเป็น roll นะครับหนา 4 มิล นะครับหุ้มนิ้วโป้งอย่างดีอ๋อ body เป็น air vent ระบายอากาศด้วยนะแต่มันก็จะไม่เย็นเท่าไหร่ด้วยธรรมชาติของมันที่มันเป็น roll หลังมือเนี่ยจะเป็น PU นะครับ PU แข็งนะครับ นุ่มอยู่นุ่มแบบแข็งนะนุ่มแบบด้านนะครับ ข้อดีก็คือจะทนทานมากนะครับ แล้วก็เบานะเบามากด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ แนะนำนะครับว่าถ้าใครชอบสีดำๆหรือว่า ร้อยที่ มีน้ำหนักเบาแล้วก็หยุดบอลได้ดีแล้วว่าเพราะวันนั้นฝนไม่ตกก็ตัวนี้ก็น่าสนใจ 1,500 เท่านั้นเองนะครับถูกมากอ๋อตัวนี้ 2,000 2,400 นะครับลดมาเยอะพอสมควร ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเซลล์นะครับสีดำนะครับโกสนะครับ ดำล้วนหน้านุ่มหลังนุ่มนะครับก็ มีคนมาแล้วครับผมว่าเราต้องอัดใหม่อีกไหมเนี่ยก็ไว้นี่ก็แล้วกันนะครับผมถ้าสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับราคาตามแสดงครับขอบคุณมากครับกดสีแดงอีกทีหนึ่งครับ เยี่ยม